ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า วันนี้เราขอเสนอตอนวงล้อปริศนา ไปดูกันเลย ฮะ น่าสนุกจังเลย วงล้อปริศนา นั่นสิครับ น่าสนุกจังเลยครับ เอาล่ะ นี่คุณครูจะหมุนให้ดูแล้วกัน คุณครูได้อะไรนะ ก็ไม่ได้อะไรนี่ครับ
นั่นน่ะสิครับไม่เห็นได้อะไรเลย
เดี๋ยวสิ ใจเย็นๆก่อน หมุนอีกที
ว้าว คุณครูได้หญิงสาวที่สวยงามหุ่นเซ็กซี่ด้วยครับ
ฮะ เฮ้ย ไหน ว้าว เซ็กซี่ชะมัดเลย แบบนี้มันสเปคครูเลยนี่นะ ขอไปเดทก่อนนะ
ฮะ มีเดทแบบนี้ด้วยเหรอ
เฮ้ย แบบนี้ก็ได้เหรอครับเนี่ย <coughs> เอ๊ะ เสียงใครนะ นั่นน่ะสิ เสียงใครอยู่ข้างหลังพวกเราอะ สวัสดี เราชื่อครูพองลม
ฮะ ครูพองลมเหรอ
เอาละให้ทุกคนนั่งที่ได้
ครับผม
ครูมาแทนครูฮีโร่บาย แรกที่ครูจะหมุนวงล้อให้ก็คือเจ้าสเกเลตัน
ทำไมต้องหมุนให้ผมด้วยเนี่ย ผมอยากหมุนเองอะ
มันเป็นกฎน่ะ
เอ้ย อีกนิดเดียวจะได้สาวหุ่นดี ให้ผมได้สาว เอ้ย ไม่ใช่อ่ะ มันคือตัวอะไรเนี่ยครูพองลมแกล้งผมแน่ๆ
เปล่านะ ฉันไม่ได้แกล้งนาย
เฮ้ย ไอตัวมักกี้เหรอเนี่ย ไม่ต้องมา love ฉันเลย ฉันไม่ love แกหรอกไอตัวมักกี้ นี่ขนเยอะชะมัดเลยอ่ะ ฉันกลัวแล้วกลับบ้านดีกว่า
เอาละคนถัดไปก็คือเจ้าซอมบี้
ขอให้ผมได้สาวหุ่นดีคนนี้ด้วยเถิดถ้าผมได้นะ ผมจะพาไปเลี้ยงชาบู
ได้ยินแบบนั้นแล้วท่านเทวดา ก็ประทานพรให้ซอมบี้ทันที
เฮ้ย ผมจะได้ไหมนะ สาวหุ่นดี เย้พรที่ผมขอเป็นจริง แล้วผมต้องไปเลี้ยงชาบูใครละเนี่ย
เอ้า ทำไมกลายเป็นตาแก่เฒ่าล่ะครับ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่ไง มาเลี้ยงชาบูฉันสิ
เอาล่ะ คนถัดไปเจ้าพิกแมน
ครับผม อุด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  หวังว่าผมจะได้สาวหุ่นดีเหมือนกับคุณฮีโร่บายนะครับ ทำไมมีแต่คน เอ้ยโรคจิตแบบนี้ล่ะ ฮะ ผมได้เงินเหรอ อุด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  ผมรวยแล้วแน่ๆเลย ผมต้องได้เงินเป็นล้านแน่ๆ อุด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  โอ้ย ผมคือมหาเศรษฐีพิกแมน อุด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  ผมรวยที่สุดในโลก ไหนอะครับเงินน่ะ ไม่เห็นมีเลยอะโกหกกันนี่นา
ฮะ ไงเป็นงั้นน่ะ ทำไมผมได้เจ้าหัวกะโหลกอะครับ เมื่อกี้ได้เงินอยู่เลย เอ้ย เฮ้ย ออกไปนะ
โอ้ยสงสารเจ้าพิกแมนจังเลย
คนถัดไปเจ้าเอนเดอร์แมน
เฮ้ยหวังว่าผมจะได้สาวผมยาวนะคะ
เฮ้ยน้ำลายไหลอยากกินสาวผมยาว นี่ นายทะลึ่งเกินไปแล้วนะเอนเดอร์แมน
เฮ้ย ฉันลุ้นมากเลยตอนเนี้ยเฮ้ยลุ้นจนฉี่จะราดแล้วแล้วฉันจะได้อะไรล่ะเนี่ย โอ้ย ของขวัญเหรอ เฮ้ย จริงปะเนี่ย ฉันได้กล่องของขวัญเหรอ เฮ้ย กล่องของขวัญ
ฮะรถแลมโบกินี่เหรอเนี่ย ว้าว เป็นรถในฝันของฉันเลยโคตรโชคดีเลยโอ้เครื่องแรงซะด้วย ไหนลองขับหน่อยนะ แรงจริงหรือเปล่า ว้าว
เฮ้ย สุดยอดไปเลยเอนเดอร์แมน
โอ้อยากได้แบบ Enderman ทั้งเลยอะ ถ้านายอยากได้แบบ Enderman นายต้องเป็นคนถัดไปแล้วนะคิปเปอร์
ดีเลยครับ ผมขอเป็นคนถัดไปละกัน
เอาแล้วเริ่มหมุนแล้ว เฮ้ย ผมได้คำถามเหรอเครื่องหมาย question mark อะ
โอ้ย โอ้ย อะไรกันเนี่ย เฮ้ย น่าสงสารเจ้าคิปเปอร์นะหยุดเลยครับผู้ครองลม ผมขอหมุนเองแล้วกัน จะได้อะไรนะ เอ๊ะ หมุนอีกรอบสิ ฮะ ฉันได้สายฟ้าเหรอ ฉันกลายเป็นไอรอนแมน
เท่มากๆเลยอะวิเทอร์ สุดยอดไปเลยเจ้าวิเทอร์
คลิปวงล้อปริศนาได้จบลงแล้ว เดี๋ยวเราไปชมคลิปถัดไปกันเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity
ให้เสียงพากย์ภาษาไทยโดย
Minecraft Infinity จ้า วันนี้เราขอเสนอตอนเล่นเกมลูกบอลมหัศจรรย์ไปดูกันเลย
เฮ้ยระหว่างฉันกับนายมาดิวกันหน่อยไหมฮะ
ได้แซ่
วันนี้เราเป็นชาวคาวบอยเด็กวัดแล้วกันเนาะบอกแล้วว่านายทำไมยิงตรงหัวฉันน่ะ ไม่นะ มันจะโดนหัวฉันหรือเปล่า
เอาล่ะ วันนี้คุณครูจะแจกลูกบอลให้คนละลูกนะ ไปเสี่ยงดวงกันแล้วกัน ว่าแต่ละคนจะได้ลูกบอลออกมาเป็นแบบไหน คนแรกเลยซอมบี้ ทำไมของผมเป็นสีเขียวแบบนี้ล่ะ อย่าบ่นให้มันมากนะซอมบี้ เอานี่ เอาไป เอานี่นักเรียนทุกคน อันนี้นะ คือสนามที่เราจะไปเล่นกัน จะเป็นประมาณนี
ผมจะปรับแต่งให้มันเป็นพระจันทร์ละกันครับ
้
อุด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 สวยไหมครับ
ส่วนของผมนั้นก็คงจะไม่พ้น TNT หรอกครับ
ของผมเป็นอะไรเนี่ย อุกกาบาตชัดๆส่วนของฉันน่ะเหรอ ชอบความมินิมอลหน่อยๆอ่ะ ขอเป็นสีน้ำตาลแล้วกัน อุ้ยมันลูกมะพร้าวเลย มันเป็นไข่ไดโนเสาร์ ฮ่าฮ่าฮ่า
เอาล่ะ พร้อมแล้วใช่ไหม งั้นไปกันเลย เอาล่ะมากันครบแล้วนะคนแรกเจ้าหมูอุดอุดออกมาได้เลย
อุดอุดอุดครับผม
เจ้าพระจันทร์ของฉัน
อีกนิดนึงนะ ว้าวเก่งมากเอ้ยอย่านะ
อย่าล่วงนะไม่นะไปอีกนิดนึงนะ อีกนิดเดียวจะร่วงแล้วเย่ออกมาจากตรงนั้นได้แล้ว
แต่สุดท้ายก็โดนแทงอยู่ดีเฮ้ยเศร้าไปถึงคุโรโบตะเลยนะใครก็ได้เอาเนื้อยังไม่ทำสเต็กที
นายซอมบี้แล้วกัน
ครับผม
speed หน่อยไอ้ลูกพ่ออีกนิดนึงนะกำลังจะถึงแล้ว
ไม่นะ อย่าลงไปตรงนั้น โอ้ย ไม่รอดจนได้
เอาละสลามนายเป็นคนถัดไป
ครับผมบอลของผมอะครับมันต้องแบบนี้ครับรวดเร็วทันใจ ซอกแซกซอกแซก แบบนี้เลยครับดูไว้นะครับเพื่อนๆ เร็วแรงแซงทางโค้งไปเลยครับ
เย้ผมถึงเส้นชัยแล้วครับคุณครูผมเก่งใช่ไหมสุดยอดไปเลยสลามนายเก่งมากถึงตานายแล้วนะเตรียมออกมาได้แล้ว
ครับผมเอ้ยอย่าเพิ่งไปสิเคเปอร์นี่ดูอะไรนี่ก่อนน่ารักใช่ไหมแมวบ้านฉันเอง
ฮะก็น่ารักอยู่เหรออ้าวแล้วมันเอามาได้ยังไงเนี่ยฉันไม่ชอบแมวโอ้ยเฮ้ย เกือบเสียสติไปแล้วไหมล่ะจะบ้าตายโอ้ ลูกบอลของฉัน
มันจะระเบิดไหมเนี่ย โอ้ยเจ้าแมวออกไป โอ้ย ไม่เลยจ้ะแมวคิปเปอร์
เอาล่ะคนต่อไปเจ้าแก๊สไปเลยเจ้าอุกกาบาตของฉัน
โอ้เผาไหม้ทุกอย่างจ้ะ
โอ้ไม่นะ ไหม้หมดเลยอะแต่ก็ยังสู้ต่อได้ไม่เป็นไร
เย้ ผมเป็น The King ของจริงครับผมโคตรเท่เอาล่ะทุกคนเจ้าแก๊สมันเป็น The King ไปแล้วแหมฉันไม่ยอมหรอกของฉันมันต้องแรงและเร็วกว่าเจ้าแก๊สไปเลยลูกพ่อ speed เต็มที่ไปเลย ไม่ไหวแล้วเหรอ เอ้ยทำไมร่างช่างแหลแบบนี้ล่ะไม่นะ
อ่อนจริงๆเลยวิเทอร์มันขี้โม้มากๆเอาแล้วคนถัดไปเอนเดอร์แมน
บอลนะนั่นนะจูบกับบอลฉันน่ะเอามันออกไปได้ไหม
ได้นะสินี่ยังเจอของจริงว้าบมาเป็น The King เป็นไงครับผมเก่งใช่ไหม
เก่งบ้าบออะไรขี้โกงชิบเป๋งเลย
เอาล่ะทุกคนมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ
วันนี้ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเราให้ด้วยนะไปแล้วบ๊ายบาย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า วันนี้เรามีมุกจีบสาวมานำเสนอไปฟังกันเลยทุกคน
เมาคลีนะล่าสัตว์ แต่เรานะโสดนะล่าสุด
เอ้ยเอ้ย <laughs> คนพากย์ก็โสดนะทุกคน เอาล่ะ อย่ามัวรีรอเข้าห้องเรียนกันดีกว่า โอ้โหเสียงระทึกคึกโครมกันเลยทีเดียวทุกคนเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไหนใครบอกฉันทีซิว่าเกิดอะไรขึ้น โอ้นี่ไง มันคือโถส้วมอัจฉริยะ
ฮะโถส้วมอัจฉริยะเหรอครับ มันคืออะไรกันแน่เนี่ยคุณครูครับ มันคืออะไร
เอาละไม่ต้องสงสัยกัน เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะทุกคนอึ๊บ เฮ้ย ดูสิคุณครูกำลังจะหายลงไปแล้ว
นั่นสิหายลงไปเรียบร้อยแล้วอะ
คุณครู
ครับคุณครูครับ
โผล่มาเป็นท่านผอ.เลยเหรอ หรือเทวดากันเนี่ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่านี่คือโถส้วมชุบตัวนะใช่แล้วหรือจะเรียกว่าโถส้วมอัจฉริยะนั่นเอง
ไม่ก็เป็นลมก่อน เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีไปไกลขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย สมน้ำหน้าเจ้า skeleton แค่นี้เป็นลมเลยเหรอวะเนี่ย โอ้ยอยากจะบ้าตาย
เอาล่ะ ผมขอเป็นคนแรกเลยก็ได้ครับ เริ่มได้ คุณครูกดแล้วนะซอมบี้ อุ้ยตื่นเต้นจังเลยอ่ะ ทำไมซอมบี้หายไปนานจังเนี่ย ซอมบี้ ฉันมาแล้วทุกคน มาพร้อมกับ พลังวิเศษนั่นก็คือ น้ำแข็ง เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อน ฉันก็เลยขอพรว่า ฉันอยากเป็นเจ้าชายน้ำแข็ง เป็นยังไงล่ะ เย็นกันไหมทุกคน ไหน คุณครูลองสิ โอ้เย็นมากเลยซอมบี้ ขอนอนหน่อยนะ หลับสักตื่น โอ้สบายมากเลยอ่ะ <laughs> ตลกเชียววัดเลยอ่ะ น้ำแข็งเหรอ อะไรกันเนี่ย เป็นตะคริวอ่ะ เฮ้ย อะไรของแกวะฮะพิกแมน
โอ้โหซอมบี้ นายดูสนุกมากเลยนะนายเล่นไอซ์สเก็ตอยู่เหรอ
เปล่าหรอกฉันเต้นฮิปฮอปอยู่น่ะ
ฮ่าฮ่าเออ นั่นสินะ เพลงก็ฮิปฮอปอยู่นี่นะ
ระวังลื่น
นะซอมบี้
โอ๊ย ทำไมฉันรู้สึกปวดหลังแบบนี้เนี่ย โอ๊ย ลุกไม่ขึ้นเลย โอ๊ย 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 กว่าจะลุกได้ โอ้โห ตอนนี้ห้องเรียนเป็นน้ำแข็งหมดเลยเหรอ ถ้างั้นเราต้องหยุดก่อนแล้วกัน ซอมบี้ นายหยุดได้แล้ว โอ๊ย โอ๊ย ซอมบี้ได้ล้มตึงไปแล้วครับทุกคน
อ่ะคุณครูครับ ผมเป็นตะคริวครับ สงสัยมันจะเย็นนานเกินไปอะครับผม
โอ้ผมลุกไม่ขึ้นเลยครับคุณครูช่วยผมด้วย โอ้ย คุณครูครับ ว่ายังไงพิกแมน พอดีว่าผมอยากลองบ้างครับ อ้าวก็มาสิ อ้าวกระโดดขึ้นไปได้เลย เดี๋ยวมันจะไหลลงไปอัตโนมัติ อธิษฐานได้เลยว่านายอยากให้ตัวเองเป็นอะไรนะ ครับผม โอ้ my god ว้าว ทุกคนดูสิ ตอนนี้พิกแมนกลายเป็นเจ้าชายหมูไปแล้ว แล้วทำไมไม่คารวะท่านเจ้าชายหมูกันล่ะทุกคน
ฮะต้องคารวะด้วยเหรอ
ฮะต้องคารวะด้วยเหรอครับ เอาสิเร็วๆเข้านี่เห็นไหมว่าเขามีมงกุฎอยู่บนหัวนะเขาคือเจ้าชายนะรีบทำความคารวะเขาสินี่ไงทำความเคารพเขาแบบนี้ไงทุกคน ดูครูเป็นตัวอย่าง
ฮะ นี่ skeleton ฉันว่าเราต้องทำกันมาแหละ อ่ะ ก็มาสิครับ เดี๋ยวว่าเราสองคนก็ได้ คนอื่นเขาไม่ทำเราทำกันแหละ
สวัสดีครับผมขอคารวะครับท่านเจ้าชายหมู ฮะต้องคารวะกันขนาดนี้เลยเหรอ ฉันขอตัวไปดูก่อนแล้วกันว่าตรงนั้นมันมีอะไรดีเนี่ย
อุดอุดใครกันน่ะ อุดอุดอุด
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ฉันอยู่ทางนี้ผิดทางแล้วนายอ่ะ
อุดอุดอุดก็ไม่เห็นมีอะไรนี่
โอ้ย
อุดนั่นขาอะไรอ่ะ อุดอุด
เฮ้ยอะไรกันนะอย่าบอกนะว่านายคิปเปอร์ สวัสดีแล้ว
คือเจ้าหญิงคีปเปอร์
โอ้โหคุณครูก็ทำความเคารพไม่พักเลยทุกคน เอโอนั่นมันคืออะไร เอ้าทำไมมีทั้งเจ้าหญิงและเจ้าชายเลยล่ะ แอบเข้าไปตอนไหนในคิปเปอร์
หนูคือเจ้าหญิงคิปเปอร์ค่ะ คู่กับท่านเจ้าชายหมูอุดอุด เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแวบแวบแวบนะ skeleton
เฮ้ย
อย่าบอกนะว่าตอนนี้มีทั้งเจ้าชายและเจ้าหญิง เจ้าคิปเปอร์มันเข้าไปอยู่ในนั้นตอนไหนเนี่ย
โอ้นั่นน่ะสิ
อะไรกันเนี่ย
ฮะฉันคิดอะไรออกแล้ว ถ้าฉันเข้าไปอีกคนฉันก็จะเป็นลูกของเจ้าชายเจ้าหญิงของสองคนนี้ แอบเข้าไปเลยละกันฮึบ อ้าว ไหนบอกว่าจะเป็นลูกไงทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้อ่ะทุกคนดู โอ้ นี่มันอภิมหา อะไรกันเนี่ย อภิมหาเจ้าชายเหรอ โอ้ my god จะเกินไปแล้วนะ โหอภิมหาเจ้าชาย
โอ้ my god
ไม่นะโอ้ตัวโคตรใหญ่เลยอะ น่ากลัวชะมัดเลยอะ
เอ๊ะแต่วันหน้าคุ้นๆนะ
นี่มันเจ้าสลามนี่นาเราต้องทำความเคารพเจ้าสลามเลยทุกคนแล้วทุกคนแล้ว เดี๋ยวเขาจะมาทำร้ายเรา
แต่ฉันคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะโอ้ยอะไรกันเนี่ยสับสนไปหมดแล้วทุกคน
เอาละทุกคนขอพักก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ขอให้เจ้าเหล่า Minecraft ได้ไปพักผ่อนเนาะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะทุกคนไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า วันนี้ขอเสนอตอนโรงงานนรกไปดูกันเลยว่าจะน่ากลัวขนาดไหน ทุกคนวันนี้เราจะพาทัวร์โรงงานนรกไปดูกันเลยตามเรามาเลยนะ ว่าแต่วันนี้เรามาคนเดียวหรือเปล่านะ เอ๊ะ เหมือนจะเห็นเงาแวบๆ เฮ้ย นั่นมันเจ้าเวกกี้นี่นะ อ้าวแต่ซอมบี้ก็ไม่รู้นี่ว่ามีใครตามมา ทุกคน แล้วทีนี้ซอมบี้ก็คิดว่าตัวเองอยู่คนเดียวอะแต่ก็ เอ๊ะ ทำไมฉันรู้สึกว่าเหมือนมีใครแอบมองอยู่นะได้ยินเสียงแปลกๆอะ ต้องรีบเดินแล้วล่ะ ต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ๆเลย ต้องมีคนสะกดรอยตามฉันแน่ๆ ว่าแต่ขอแอบก่อนดีไหม เอาโถเล่นแบบนี้เหรอซอมบี้ มันจะง่ายเกินไปหรือเปล่าเจ้าซอมบี้ นี่เธอ
ไม่หลอดเนื้อมือฉันหรอกนะเจ้าซอมบี้โดนแน่แน่
สบายจริงๆเลย ไม่เคยสบายแบบนี้มาก่อนแทบไม่ต้องเลย
ระวังนะซอมบี้มันไม่ได้สบายอย่างที่แกคิดหรอก
ใครบอกล่ะ ฉันจะสบายขนาดไหน แกจะไปรู้ได้ยังไงอ้อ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 ยทุกคน ตอนนี้ซอมบี้ร่างแรกหรือเปล่านะ อ้าว ซอมบี้ยังอยู่ เพราะว่าซอมบี้เป็นซอมบี้ เอ้า เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่นะ มันเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าซอมบี้แล้วเนี่ย
สงสัยเครื่องจะไม่ทำงานแล้วล่ะสิฉันต้องไปดูหน่อยละเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย คงต้องลองทดสอบเครื่องแล้วสินะว่ามันเป็นยังไงกันแน่
ไหนดูสิ โอ้
เอ๊ะไม่เห็นมีอะไรเลยหรือว่า มันคือเครื่องจักรตรงนั้นอ๋อ ถ้าเกิดว่าเจ้าซอมบี้มันไหลมาผ่านทางนั้นก็คือถ้าเราทำแบบนี้เจ้าซอมบี้ก็จะไม่มีทางรอดออกไปได้อย่างแน่นอน ว่าแต่ซอมบี้มันรอดออกมาจากตรงนั้นได้ยังไงฉันต้องไปดูต้นทางแล้วว่ามันไหลลงมาแบบรอดจริงๆหรือเปล่านะ ซอมบี้ซอมบี้ นายทำไมนิ่งขนาดนี้ล่ะเนี่ย
ซอมบี้
หรือว่า ซอมบี้ไม่มีชีวิตอยู่แล้วอ้ายจริงๆซะด้วยซอมบี้ไม่มีชีวิตอยู่แล้วทุกคนโดนเผาไหม้ไปเลย มันน่าเศร้าชะมัดเลยฉันไม่ได้ทำซอมบี้ตายนะซอมบี้มันโง่เองอ่ะ โดนฉันหลอก
แล้วล่ะสิ ฉันไม่ได้ตายจริงสักหน่อยฉันล้อเล่นน่ะ
อ้ายทำไมจะทำกับฉันแบบนี้
เอาไปสินะว่าฉันเป็นซอมบี้ เพราะฉันน่ะตายอยู่แล้วไม่มีตายได้อีกหรอก โอ้ยไม่ต้องมาวิ่งไล่ฉันเลย ฉันน่ะฉลาดกว่านาย ระวังตัวให้ดีแล้วกันเจ้าเวกกี้ อะไรอ่ะ นายกำลังจะทำอะไรฉันเหรอ วิ่งมาสิ นายกำลังจะโดนในสิ่งที่ฉันจะทำ slow motion ไปเลย แอะ
แบนแต่เลย
โหเจ้าซอมบี้ทำไมนายนิสัยเสียแบบนี้ล่ะเปล่าซะหน่อยก็เจ้าวิกกี้มันแกล้งฉันนี่ ฮะหายตัวได้เหรอ <laughs> เอาล่ะทุกคน ก็ตอนโรงงานนรกก็จบแล้วนะเดี๋ยวไปดูตอนถัดไปเลยไปกันเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า วันนี้เราขอเสนอตอน Happy Wife Happy Life
ไปดูกันเลยว่าจะสนุกขนาดไหนณบ้าน
คุณฮีโร่บายโอ้โหนอนสบายเลยนะคุณฮีโร่บาย น้ำลายไหลเย้ยเลยอ่ะ
ตึง
โอ้โอยังไม่ตื่นอีกเหรอ เจ้าฮีโร่บายนี่มันนอนกินบ้านกินเมืองจริงๆตื่นได้แล้ว นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว
ฮะฉันเสียงดังขนาดนี้ยังไม่ตื่นอีกเหรอตื่นได้แล้ว
โอ้โห หลับได้หลับดีนะ
มันต้องเจอแบบนี้ ฮะ ที่รักเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหฉันหิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ยเรียกตั้งหลายรอบเสียพลังงานไปเยอะมากโอเคโอเค เดี๋ยวผมจะรีบไปทำอาหารให้นะที่รัก
ไปให้ไวเลยนะฉันหิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
เสร็จหรือยังเนี่ยฉันรอนานแล้วนะ นี่นายออกมาทำนานแล้วนะฮีโร่บายทำไมยังไม่เสร็จอีก ใจเย็นสิครับที่รักผมกำลังทอดไข่ดาวต้มซี่กรอกอยู่นะ เร็วๆได้ไหมฉันหิวจนท้องฉันร้องไม่ไหวแล้วเนี่ย มาแล้วครับมาแล้วครับที่รักนี่ครับไข่ดาวผมทำสุดฝีมือเลยนะ หอมอยู่นะหวังว่าจะอร่อยล่ะฉันขอไปทานก่อนแล้วกันนี่นายไปนั่งตรงนั้นเลยไปฉันอยากทานเงียบๆน่ะ ได้ครับที่รัก
ไม่แน่ใจแล้วว่าเป็นสามีหรือว่าเป็นคนรับใช้น่ะ
อะไรอะฮีโร่บายฉันได้ยินนะ
งำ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 
กินไปเถอะครับที่รักอร่อยไหมครับที่รัก ใช้ได้เลยล่ะ อ้าวว่าไงเจ้าเหมียว นายก็หิวกับเขาเหมือนกันเหรอ ฉันมีปลาอยู่ตัวหนึ่งนี่นาเอาไปสิ
ทำมาแค่นี้มันจะไปอิ่มอะไรล่ะเนี่ย
ฮีโร่บายฉันยังไม่อิ่มช่วยเอาน้ำมาให้ฉันหน่อยเผื่อฉันจะอิ่มมากกว่านี้ ได้ครับที่รักผมจะรีบไปเอาน้ำมาให้เลยขอน้ำส้มเย็นๆนะนี่ครับมาแล้วครับน้ำส้ม หน้าตาดูดีนะไปนั่งตรงนั้นฉันอยากนั่งทานคนเดียว ว้าวอร่อยใช่เล่นเลยนี่นายไปเอามาจากไหนเนี่ยอ๋อผมก็ไปซื้อเซเว่นมาครับ อะไรกันเนี่ย เอาล่ะฉันอิ่มแล้วขอพักผ่อนหน่อยแล้วกัน อย่ามายุ่งนะเราไปหาอะไรทำสนุกสนุกดีกว่า ไปหาอะไรดูดีกว่าตอนนี้มีอะไรดูบ้างนะ ว้าวตลกเชียวมัด <laughs> ทำไมเสียงมันดังเข้าแก้วหูแบบนี้เนี่ย โอ๊ยทำอะไรเนี่ยฮีโร่บาย ฮะต้องไปดูซะหน่อยแล้วมันทำอะไรกันเนี่ย เฮ้ยอย่าบอกนะว่า โอ้โห สบายใจเลยนะฮีโร่บายฉันกำลังนอนอยู่ทำไมนายทำเสียงดังขนาดนี้ฉันตื่นเลยเนี่ย ผมขอโทษครับที่รักผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว เช้าวันต่อมา เธอเอ้ยเจ้าฮีโร่บายนายเป็นทาสเมียชัดๆแบบเนี้ย <laughs> อย่ามาบ่นกับฉันนะ ฉันเป็นคนดีนี่เป็นทาสเมีย อ้าวทำอะไรฮีโร่บาย เห็นไหมเนี่ยว่าทำอะไรอยู่ทำอะไรฮีโร่บายตอบสิ อ๋อถูพื้นเหรอที่รัก โอ้ถูตรงนั้นด้วยน่ะมันสกปรกเลยเห็นไหม ได้ครับที่รักผมจะถูให้สะอาดเลย เฮ้ยนางเมียชั่ว แหมแอบไปนั่งดูตลกให้ฉันมาถูพื้นแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย อย่าให้ถึงตาฉันบ้างแล้วกัน อะไรอีกเจ้าเหมียวไปหาฮีโร่บายสิไม่ยุ่งอะไรกับฉันแล้วเนี่ยฮะออกไปเลย นี่ที่รักคุณจะทำเกินไปแล้วนะนั่นมันเป็นแมวสุดที่รักของฉันเลยนะ นี่จะร้องไห้ทำไมฉันไม่ได้ตายสักหน่อยห้ามร้องเอาเก้าอี้วางเท้ามาให้ฉันสิครับที่รัก เร็วๆหน่อยฉันเมื่อยขา มาแล้วครับที่รัก สบายขึ้นหน่อย เอาละออกไปได้ฉันจะดูทีวีออกไปอย่ามารบกวนนะครับที่รัก ทาสเมียต้องแบบนี้สินะ โอ้ยอ๋ออ๋อใช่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  ฮะที่รักเป็นอะไรมากหรือเปล่าคุณ ฟื้นหน่อยสิอ๋อผมไม่ได้เป็นอะไรครับที่รักอ้าวไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วเก็บให้หมดเลยนะน่ะมันสกปรกมากๆเลยเก็บให้หมดเลยนะอย่าให้เห็นนะว่ามีเศษเหลือ ฉันบอกให้ไปทำไงฉันบอกให้ไปเก็บมานั่งจ้องมองอะไรเนี่ย ผมไม่ไหวแล้วนะฮะว่ายังไงนะไม่ไหวเหรอจะทำหรือไม่ทำ อ๋อเธอทำก็ได้ โอ้โอ้โอ้ยนี่ไงเหตุผลของคนไม่ทำงานอะต้องเจอแบบนี้โอ้ เอาแมวของแกไปเลยไปอยู่ด้วยกันเลยไปออกไปเดี๋ยวนี้ออกไปจากบ้านฉันเลย เฮ้ยเหนื่อยมากทุกคนภาคคลิปนี้เอาละคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงแล้วนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราให้ด้วยนะทุกคน